สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีทำให้ต้นผักสลัดเนี่ยโตในช่วงฤดูร้อนผมทำคลิปตอนนี้เป็นวันที่ 20 เท่าไหร่เนาะ25 26 นี่แหละครับ เมษายนปี 66 อากาศบ้านผมก็ 40 องศาบวกๆแต่วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ไม่แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะมีการลดปุ๋ยในการใช้จากปกติที่เป็นช่วงหน้าหนาวหน้าฝน คือถ้าไม่ลดปุ๋ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือขอบใบไหม้ หรือในรังเพื่อนๆบางคนที่ปลูกในรังกุ้งนะครับ รากก็จะเหลืองจะเน่าง่าย เพราะว่า อากาศที่ร้อนแล้วเราใส่ปุ๋ยเยอะ ตรงนี้ก็จะมีผลครับ เพราะว่าการทำผักสลัดเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากครับ ถ้าผมนึกได้ก็จะทำคลิปให้ดูสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมา ตรงนี้ก็ 4 ปีแล้วครับ ปัญหาเจอเยอะแยะครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูขออนุญาตสลับกล้องครับว่า ตัวช่วยทำให้ผักโตเป็นยังไงมาดูครับ ซึ่งตรงนี้ผักผมตอนนี้อายุอยู่ที่ประมาณ 35-36 วันนี่แหละครับ ส่วนตรงนี้นะ Green Coron Red Coron ส่วนตรงนั้นก็จะลดไปอีก 5 วัน ก็จะประมาณ 30 วัน แต่ตรงเนี้ยผมใส่ปุ๋ยไม่น้อยนะครับ ผมใส่เยอะ ผมใส่ปริมาณเท่าฤดูฝนฤดูหนาวเลย คือผมใส่4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร แต่เพื่อนๆไม่ควรทำตามผมนะครับ เพราะว่าที่ผมทำตรงนี้เพราะว่าผมมีการปรับสภาพแวดล้อม ได้ เนื่องจากอากาศร้อนขอบใบก็ไม่มีบ้าง แต่ถ้าผมไม่ใส่ปุ๋ยเยอะ ผมจะไม่มีผักให้ลูกค้าผมเพราะลูกค้าผมต้องการผัก ผมก็เลยกล้าได้กล้าเสียเลยครับ ตรงนี้ ถ้าเสียก็เสียไปเลย ถ้าได้ก็ได้ไปเลย เอาแบบนี้เลยครับ เนี่ยจะปลูกต้นกล้วยมีคูน้ำซ้ายขวา ช่วยปรับสภาพแวดล้อมตรงนี้อากาศร้อนเดี๋ยวกล้องจะทำงานช้าผมรีบสรุปแล้วกัน ก็คือเราสามารถใช้น้ำหมักในการฉีดทางใบช่วยได้ น้ำหมักทางใบปุ๋ยทางใบผมไม่มีขายนะครับ แต่ผมมาแชร์ประสบการณ์ว่าพวกนั้นน่ะช่วยได้จริงๆ แต่ว่าการฉีดเนี่ยอย่างว่าครับฤดูร้อนถ้าเราฉีดตอนอากาศร้อนแดดออกขอบใบก็ไหม้เพราะว่ามันจะมีเศษน้ำที่ติดอยู่บริเวณขอบใบต่างๆเนี่ยฮะ แล้วทีนี้เจอแดดทันทีแน่นอนครับ ขอบใบไหม้เป็นแน่นอนดูตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยเยอะเนาะมันก็จะมีเนี่ยอย่างมินิคอสเนี่ย ก็จะมีขอบใบไหม้ตัวโครอนผมมีอยู่ต้นหนึ่ง ตรงนี้นี่อันนี้ขอบใบไหม้เหมือนกัน ขอบใบไหม้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยขอบไหม้ของแท้เลย เนี่ยต้นอื่นก็ไม่เป็นเห็นอยู่ 2-3 ต้น ผมถือว่าคุ้มครับเพราะว่าผักผมจะใหญ่ ตอนนี้ 30 กว่าวัน ผมก็ยังไม่เก็บครับ ผมเก็บช่วงนี้เก็บฝั่งนู้นไกลๆนู้นอยู่เลย ก็ยังไม่มาถึงตรงนี้ นี่ฮะหน้าร้อนสภาพรากผมก็จะประมาณนี้ฮะยังขาวใสอยู่ ยังไม่ได้เติมน้ำเลย จริงๆเนี่ยน้ำขนาดนี้ต้องเติมนะอันนี้ไม่ต้องเติมครับเพราะตัว Red Coron จะโตช้ากว่า Green Coron อยู่ อายุเดียวกันโตต่างกัน เวลาฉีดน้ำหมักทางใบเนี่ยน้ำหมักนมสดก็ได้ครับในการช่วยให้พืชเจริญเติบโตหรือตัวอื่นที่เพื่อนๆมีฉีดได้ครับ แต่ฉีดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก่อนแดดออกยิ่งดี เพราะว่าถ้าแดดออกแล้วเราฉีด มันยังมีน้ำเกาะอยู่ โอกาสที่จะทำให้ขอบใบไหม้ก็มีเยอะครับ ตรงนี้ฉีดก็ฉีดได้ครับ ฉีดแต่เช้าเลย ก็จะช่วยให้ผักโตได้เร็ว เพราะว่าในหน้าร้อนเราจะมีการลดปริมาณการใช้ปุ๋ยอย่างผมเนี่ยหน้าร้อนผมจะแนะนำลูกสวนผมใส่ 3.5 3.7 3.8 แล้วแต่ตรงนี้ ผมก็ให้ไปลดไปปรับใช้เอา ส่วนของผมผมใส่4เลย ก็ไม่แนะนำให้ทำตามผมครับ เพราะว่า ดูอย่างตอนนี้ mini cos นี่คือตัวดีเลยครับ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยขอบใบไหม้แน่นอนฤดูนี้ของผม จริงๆไม่ได้ปลูก mini cos มา 4 ปีแล้วนะฮะ พอดีได้ลูกค้าใหม่ลูกค้าต้องการ mini cos กับตัว butterhead ผมก็เลยลองดูปลูกได้ butterhead ถ้าปุ๋ยไม่ถึงเขาจะไม่ห่อตรงกลาง อันนี้ยังไม่เริ่มห่อครับ เพราะว่าก็เริ่มห่อนิดๆแล้วฮะเนี่ย แต่ว่าอายุเขายังน้อยอยู่ ถ้าอายุมากจะห่อกลมเลยมีโดดมาต้นนึง คล้ายกัน อันนี้ยังไม่โตครับ อายุอยู่ที่ 20 กว่าวัน 20 กว่าประมาณ 20 กว่าวัน ไม่แน่ใจนะครับต้น36 อาจจะ 30 ไม่ 30 ก็ 20 ปลายๆนี่แหละฮะ เพราะผม 5 วันผมจะเพาะครั้งหนึ่ง ดูเป็นแนวทางครับผมไปปรับใช้ เพราะตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เวลาบ่าย 2เลย ก็แต่วันนี้ไม่ค่อยร้อนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนที่ช่วงเพื่อนๆโดนฝนตก ผมบุรีรัมย์เขาก็โดนหลายที่แต่ผมไม่โดนครับ ไม่โดนฝนโดนอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่เพลี้ยไฟลงพอดี ก็เป็นจังหวะดีเลยครับเพลี้ยไฟตายก็เลยไม่เกิดขึ้น วิธีจัดการเพลี้ยไฟตอนนี้ที่ผมทำนะครับ ก็คือผมจะฉีดน้ำตอนเย็นเลย กับตอนแต่เช้าเลยผมจะสเปรย์น้ำ ทั่วทั้งสวนเนี่ยฮะในส่วนของผักสลัดก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเพลี้ยไฟจะมาก็ต่อเมื่ออากาศร้อนเขาจะมาเองครับผมคิดว่ามันไม่มีอะไรเป็นตัวพาหะหรอกมันมาเองแน่นอนเลย ผมอันนี้ส่วนตัวผมนะก็ไปปรับใช้เอาครับใช้น้ำหมักทางใบได้การฉีดก็ระวัง อย่าฉีดตอนมีแดดแรงๆแค่นั้นครับช่วยได้ตรงนี้ผักก็จะโตดีขึ้นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยน้อยก็ต้องหาปุ๋ยทางใบช่วยถ้าอยากให้ผักโตแต่ผมไม่เคยใช้ทางใบหรอกครับ ผมก็แนะนำว่ามันใช้ได้ตรงนี้เพราะผมเมื่อก่อนเลยผมก็เคยมีการใช้แต่พอ3 ปีหลังนี่ผมไม่ใช้เลยเพราะว่าแค่ปุ๋ยก็ไหวแล้วครับตรงนี้ในส่วนของผมสังเกตจากอะไรใบเงาเงานี่คือปุ๋ยถึงนั่นแหละครับใบเงาเพราะผมใส่ปุ๋ยหนักจริง4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรปริมาณปุ๋ยแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันครับตรงนี้อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดว่าต้องเหมือนผมถ้าใช้ปุ๋ยก็ปกติขอบใบไหม้เราก็ลดครับอาจจะใช้5อยู่ก็ลดเหลือ4ใช้4ลดอยู่เหลือ ใช้4อยู่ลดเหลือ 3.5 ปรับใช้ได้ครับตรงนี้ไปลองดูนะครับ ไม่ยากการทำผักสลัดแต่ว่าทำผักสลัดฤดูร้อนเนี่ยยากที่สุดเลยครับมันเป็นฤดูปราบเซียนเลยดูอย่าง green oak เนี่ยปกติถ้าเป็นฤดูอื่นเนี่ยผมเก็บขายแล้วครับเนี่ย โอ้ยยัง20 กว่าวันยังตัวนี้20 กว่าวันถ้าอีก5 วัน 10 วันผมเก็บขายแต่ช่วงนี้ก็ดูครับต้นก็ประมาณนี้สำหรับผมก็มองว่า อย่างฤดูร้อนก็ให้แต่มีขายก็พอ รากฤดูร้อนครับประมาณนี้ อย่างนี้เลยตัวนี้เลยนี่ฤดูร้อนเลยฤดูที่ทำยากที่สุดผักผมก็จะประมาณนี้ดูเอาครับเป็นแนวทางปรับใช้พื้นที่แต่ละสวนเราต่างกันครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมต่างกันอะไรต่างกันมันก็จะต่างกัน ตรงนี้ การเก็บผักฤดูร้อนก็มีเคล็ดลับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ ถ้าทำไปพูดนานเพื่อนๆก็จะเบื่อผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปปรับใช้เอาในส่วนของ การใช้ปุ๋ยทางใบ ใช้น้ำหมักทางใบ ใช้ได้ช่วยได้ แต่อย่าฉีดตอนแดดแรง ขอบใบไหม้แน่นอน เพราะฤดูร้อนเนี่ย ผักสลัดเนี่ยเราจะต้องใส่ใจรายละเอียดมากกว่าฤดูอื่นสำคัญจริงๆครับตรงนี้เพื่อนๆก็ สำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาอะไรยังไง ทักถามได้ คือถ้าบางทีอย่างเพื่อนๆถามผมมา ผักสลัดใบเหลือง ผมขอรายละเอียดเลยครับ คุยกันโทรคุยดีกว่า เพราะว่าอย่างเช่นในกรณีของใบเหลืองเนี่ยเหลืองด้านล่าง เพราะว่าขาดปุ๋ยหรือว่าเหลืองทั้งหมด เพราะว่าโดนแดดแรงผมก็ไม่รู้ตรงนี้ คือทุกอย่างมันต้องมีรายละเอียดดูรายละเอียดให้ครอบคลุมครับ แล้วเจอปัญหาโทรคุยได้ครับ ผมไม่ได้คิดหรอกครับว่าคำถามละ5 บาท อย่างน้อยโทรปรึกษากันไม่ต้องซื้อของผมหรอก ปรึกษากันเอาไปปรับใช้ได้ตรงนี้เป็นแนวทาง ส่วนเพื่อนคนใดอยากทำไม่รู้จะซื้อปุ๋ยที่ไหนยังไง ก็ติดต่อ ทักแชทมาได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปครับ เพราะว่า จะมีแบ่งไปปลูกไปใช้กันได้ ผมมีแค่ปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์นะครับลังไม่มีลังหาซื้อที่อื่นนะครับ อันนี้คือบอกกันตรงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากลองปลูกไปเป็นรายได้เสริม หรือปลูกเป็นรายได้หลักอย่างผมตอนนี้ ก็สามารถดูได้ปรึกษาได้โทรคุยกันได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ